เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด -19 นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีคร่าวๆอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือมาตรการการป้องกันซึ่งพวกเรารู้จักดีแล้วเว้นระยะห่างใส่หน้ากาก มาตรการที่2เนี่ยที่สำคัญก็คือวัคซีนซึ่งเป็นตัวช่วยในการป้องกันโรคเหมือนกับเชื้อเข้าสู่ร่างกายโดยที่ มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ไปสร้างทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่ฉีดคนนั้นก็จะมีภูมิป้องกัน ใครที่ไม่ฉีดก็จะไม่มีภูมิป้องกันอันนี้ต้องยอมรับตรงนี้จุดก่อน แล้ววัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่แต่ละตัวแต่ละแพลตฟอร์มคือมันมีการทำมาจากหลายรูปแบบเราจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยส่วนที่มาทำมาจาก mRNA ซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาซึ่งเรากำลังจะมาฉีดให้กับเด็กตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปมีข้อมูลการศึกษาวิจัย มาจากในต่างประเทศแล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าผลในการป้องกันโรคเนี่ยนะฮะ 98-100% นะครับแต่อย่างไรก็ตามภูมิเหล่านี้เนี่ยมันจะตกลงเรื่อยๆข้อที่2ก็คือแล้วแต่สายพันธุ์ เราจะเห็นว่าสายพันธุ์เดลต้าซึ่งตอนนี้กำลังระบาดไปทั่วโลกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เวลาไปเจอกับภูมิคุ้มกันที่เคยบอกว่า 95% เนี่ยมันตกลงไปเหลือแค่ 70-80% แล้วสายพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงของมันอยู่เรื่อยๆเมื่อไหร่ที่มียามีวัคซีนไปกดดันมันมันก็จะต้องหนีก็เลยทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาครับ ผลข้างเคียงของวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยมีหมด ทุกตัวนี้มีหมดมากน้อยเนี่ยนะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่ทางเมืองนอกเนี่ยรับรองแล้วหรือทางอย.ไทยเนี่ยรับรองแสดงว่าเราได้มีการพิสูจน์แล้วนะครับด้วยข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยอยู่ในผลข้างเคียงชนิดที่รับได้เมื่อเทียบกับวัคซีนในเด็กในอดีตเราจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเนี่ยมากที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เทียบเคียงพอได้เนี่ยนะเราก็ถือว่ายอมรับในการขึ้นทะเบียนวัคซีนตัวที่เรากำลังใช้อยู่โควิดเนี่ยเป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น มันไม่เหมือนกับวัคซีนในอดีตซึ่งกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณ5 ปีถึง10 ปีแต่นี่ใช้เวลาประมาณ10 เดือนเท่าเองก็ออกมาใช้ละเพราะฉะนั้นก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับข้อมูลไปก่อนแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก็คือว่า ข้อมูลของวัคซีนเนี่ยประโยชน์เนี่ยของการฉีดวัคซีนยังมากกว่าโทษเสมอ วัคซีนเชื้อตายเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตดูว่าที่ทำมาเป็นประเทศใหญ่ๆคือทำมาจากประเทศจีน นะครับประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการศึกษาวิจัยในเด็กตั้งแต่อายุ3ขวบขึ้นไปถึง17หรือ18นี่แหละเขาก็เร่งรีบเหมือนกันนะในการที่จะต้องป้องกันประเทศเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเด็กจีนนี่เขาก็ฉีดไปแล้วและตอนนี้ก็เริ่มมีหลายๆประเทศที่ยอมรับว่าวัคซีนของจีนคือเชื้อตายเนี่ยถอยลงมาเรื่อยๆเช่นในประเทศชิลีก็ถอยลงมาจนถึงอายุประมาณ6ขวบ10ขวบแล้วเราเนี้ยนะมีหลายประเทศ UAE บาเรน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะเขาก็เริ่มถอยลงมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เราคงจะอยู่ในขบวนการ ที่เรากำลังเฝ้าจับตามองต่อไปเราอยากได้ข้อมูลเหมือนกันที่จะมาให้ รับรองฉีดในเด็กได้นะฮะคือวัคซีนเชื้อตายเนี่ยนะฮะเพื่อเราจะได้มีทางเลือกหลายๆทางเลือกครับ